Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับมาถึงรอบสำคัญที่สุดของ Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอต
เย้
มาดูกันครับว่าจะคว้า 100,000 บาทไปได้หรือไม่นะครับวิธีการก็คือคุณเล่นกันแค่3คนนะ
จ้า
ที่เหลืออยู่ห้ามช่วยเลยนะครับห้ามช่วยเลย3คนนี้สื่อสารกันเองเลยนะครับมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลังคุณจะไม่เห็นคุณจะนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ จ้า
2คนนี้จะยืนเหยียบอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วเขาจะเห็นชื่อเขาจะใบ้โดยที่ให้คุณพูดชื่อนั้นมาคราวนี้ถ้าเกิดว่าชื่อมันมาชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยต้องเอาให้ครบเพราะฉะนั้นแนะนำว่าคำตอบแรกคุณพูดตั้งแต่ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลพูดไปให้หมดเลยมันจะได้ตัดไปพูดเกินไม่ตัดเงิน
ครับ จ้า อืม
แต่ขาดเนี่ยจะเหนื่อยทีหลังนะ
โอเค
จ้า
ครับอันนั้นที่หนึ่งอันที่สองคุณได้1ชื่อปุ๊บคุณได้ 2,000 บาทแล้วนะครับคุณเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ข้ามได้เพราะฉะนั้นคุณต้องพูดว่าข้ามจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับแต่ในระยะเวลาเพียงแค่90 วินาทีนี้ถ้าคุณได้10ชื่อเมื่อไหร่มันจะกลายเป็น 100,000 บาททันที เอาแล้ว ถ้าพร้อมไปกันเลยครับซุปตาเต็ม10เข้าที่
โซ่โซ่โซ่
ขอให้โชคดีนะครับผมบอก
แจ็คพอตแตก แจ็คพอตแตกเลย
แจ็คพอตแตกให้ได้เตรียมตัว
ครับ
ใบดีมาก
พร้อม 90 วินาที เริ่ม
เป็นผู้ชาย เป็นเล่นโฟคิงด้วย
เป็นนักร้อง
อ่ะฮะ
เป็นนักร้องมาเละมาเละ
แหลมแหลม
มาเลยมาเลย
มาเละ
เป้อารักษ์
เป๊ะอะไรเป๊ะอะไรโอเค
ไป
อย่าด่า ผ่านโทษที
ข้าม
โอ้
เป็นนักร้องครับเป็นนักร้อง
เป็น ลูกทุ่งเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ลูกทุ่งผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ไลพี่อยากให้ใครมาก่อ
ลง เสก
มนต์สิทธิ์คำสร้อย
โอเค
ได้อยู่
เร็วเร็ว
นักแสดงซีรีส์วาย
ซีรีส์วาย
ครับ
ดังๆเลยฮะ
พีพีบิวกิน
ร้องเพลงเพราะมาก
ร้องเพลงเพราะมากไบรท์
ไปอีกครับ
อีกคนนะฮะ ใหม่เป็นมีความหมายแปลว่าใหม่
ไม่ได้
ข้ามไป
ในภาษาอังกฤษ
อ่ะข้าม
ข้ามไปข้ามไป
ข้ามเถอะครับ
ข้าม
อ่ะ
เป็นนักร้อง The Voice แชมป์ The Voice
ใช้นะไว้เสียงสูงเสียงสูง
แหลม
ไม่ใช่แหลม
สงกรานต์
อะไร
สงกรานต์อะไร
นามสกุลอะไรวะ
นามสกุล
คนละคนคนละคน
ไม่อะสงกรานต์เหมือนกันแต่เขาเป็นเจ้าของเขาใหญ่อะ
สงกรานต์เตชะณรงค์
โอเค นักมวยที่ชอบ
นักมวย
กัดหู
หัวโล้น
นัก
ไมค์ไทสัน
ได้อยู่
ไอ
คุณพระ
คุณพระ
คุณพระ1 ใน 100
พึ่งแล้วอะไรพึ่งแล้วอะไรพึ่งอีกที่ต่อยเหมือนกันต่อย
พึ่งต่อ
ต่ออะไร
ต่อ
ต่ออะไร
ฮอร์โมนฮอร์โมน
น้องต่อ
น้องต่อ
รณภพ
ต่อธนภพครับต่อธนภพโอเค
ต่อธนภพ
จบเกม เชิญครับเชิญมายืนตรงนี้ได้เลยเชิญเชิญเชิญมายืนด้วยกันบอกให้ว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะครับได้ไปทั้งหมดนะครับผม4ข้อ 8,000 บาท เราก็ลองดูแต่วันนี้สนุกแน่นอนเลยนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆดาราทุกคนนะ
ครับ
ขอบพระคุณครับพี่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณผู้ชมถ้าจะลุ้นเงินแสนนะครับสมัครมาใน LINE Official ของเราหรืออีเมลก็ได้นะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเวลาเดิมของเราอย่างแน่นอนนี่คือ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ กวนซุปตาดาวค้างฟ้าไม่รู้จะหล่นวันไหน
นี่นั่งหอก
นึกว่ามีงูเห่าอยู่ตรงนี้
ใครอะไรอะไรใคร ดูเบอร์ด้วยจ๊อบอะไร ดังเยอะตอนนี้จ๊อบ
เออไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะ
ไอโน่จะตัวดี
นี่เขาเรียกซุปตาแบบว่ามาใหม่เลยดาวใหม่
สเปคพี่นีโน่เลยผมบอกให้
อะไรนะ
สเปคพี่นีโน่เลย คุณลองคบกันดูเดี๋ยวแจกครีมเลย แจกครีมเลยลูก